เราสองคนกำลังจะเดินทางไปฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มเข็มสองของป้านะคะ สวัสดีค่ะ ป้านันนี่นะคะ วันนี้จะไปฉีดวัคซีนเข็มสองแล้วค่ะ ลุงบอกว่าเข็มสองจะมีอาการค่อนข้างรุนแรงกว่า เดี๋ยวมาลองดูนะคะ ว่าสำหรับตัวป้าจะมีอาการอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
วันนี้แดง แดงทั้งตัว เอาความแดงมาสู้ วันนี้แดงทั้งตัวเลย ตอนที่ป้าฉีดเข็มแรกไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีใบนี้มาให้นะคะ เข็มสองนะคะ ป้าเตรียมใบนี้ไปใบเดียวพร้อมบัตรประชาชน ไม่รู้วันนี้คนจะเยอะไหม แล้วจะเร็วเหมือนวันนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะ เดี๋ยวไปถึงที่ป้าจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ
มาอีกแล้วค่ะ ที่ตึก จี โอ ที ที่เก่าเวลาใหม่ กำลังเดินเข้าไปนั่งนะคะ
เป็นบัตรประชาชนนะครับใบขับขี่
นั่งรอเหมือนเดิม
หรือหนังสือเดินทางภายในประเทศว่าท่านได้รับวัคซีนครบสองเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อะไรลูก เข็มสองแล้วนะ อืมเจ็บมือบอกกูตรงแสงมันจะน็อกเข็มสองเข็มไปนี้เขาจะปั๊ม ให้เล่นนะเนี่ยเข็มสอง แฟนพี่ฉีดไปท้องเสียเป็นไข้สองวัน พี่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ขอบคุณนะคะ
เป็นไข้ทานพาราได้นะ
อ๋อได้ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีของนั่ง
เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ปวดหน่วงๆตรงนี้นะคะ เข็มสอง อาการต่อไปก็คงประมาณอีก ต้องดูอีกประมาณวันสองวันน่ะนะคะ ว่าจะหรือว่ากลับไปบ้านแล้วจะเป็นยังไง ส่วนของลุงลุงบอกว่าพอครบสองเข็มปุ๊บพอกลับมาบ้านนี่ไข้ขึ้นเลยนะคะ ไข้ขึ้นแล้วก็ เอ่อ ท้องเสียด้วยอยู่สองวันนะคะ ส่วนของป้านี่ยังไม่รู้นะคะ ต้องของป้านี่จะต้องเลยไปประมาณวันสองวันน่ะถึงจะเกิดอาการ
Okay.
ครั้งที่แล้วเข็มแรกของป้า ตอนที่ฉีดก็จะปวดหน่วงๆตรงที่ที่ยกแขนตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วประมาณวันสองวันน่ะ ป้าก็จะเริ่มเวียนหัวมึนหัวอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ดูเหนื่อยๆแค่นั้นเองแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนวันนี้ วันนี้นะคะ เข็มสอง เข็มสองป้าไม่ค่อยมีอาการนะ
ก็ปวดหน่วงๆนิดหน่อย เจ็บแปล๊บๆตรงที่ฉีด
เข็มแรกจะปวดตรงเนี้ย ปวดหน่วงๆตรงเนี้ยปวดจนยกไม่ขึ้นเลย ยกยกแขนยกเนี่ยยกแขนขึ้นสบายเลยไม่ไม่ไม่ปวดไม่มีอาการปวดอะไร แต่ต้องดูกลับถึงบ้านเป็นยังไง แล้วก็วันสองวันจะมีอาการเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ ไว้เดี๋ยวป้าจะมาเล่าเดี๋ยวไว้เดี๋ยวป้าจะมาเล่าให้ฟังเนาะ ต้องรอวันสองวันแหละ ป้าจะความรู้สึกช้า โอเค ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ อาจจะต้อง วันนี้ติดสก๊อตเทปสวยนั่นแน่อะไรนะพลาสเตอร์ วันนี้ติดพลาสเตอร์ยาสวย ครบแล้ว อย่างน้อยครบแล้วก็ถ้าติดโควิดก็คงไม่ตายนะ ลืมถอดแมสพูด <laughs> นั่งหายใจหอบแหกๆร้อนอยู่ตั้งนาน เฮียครับ
ครับ
เราสองคนครบสองเข็มแล้ว ถ้าติดโควิดก็คงจะไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวรอปีหน้า เอ่อเมื่อวานไปโรงพยาบาลมา คุณหมอบอกว่า ประมาณปีหน้าจะมีวัคซีนค็อกเทลนะคะ ก็คือวัคซีนที่สามารถแบบว่าเอ่อคุ้มกัน ได้ทุกสายพันธุ์เลย คุณหมอจะรอฉีดแบบค็อกเทล ป้าก็เลยมีความคิดว่าป้าก็จะรอฉีดแบบค็อกเทลเหมือนกันตอนแรกว่าปีหน้าจะฉีดโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ แต่ตอนนี้ตัดสินใจว่าจะรอค็อกเทลแบบคุณหมอดีกว่านะคะ ฉีดปุ๊บหิวเลย ตรงทางออกเขาจะมีขายขนมดีที่ซื้อไว้ เค้กกล้วยหอม ฉีดเข็มแรกกลับไปนะ กินเก่งมากเลยตลอดหนึ่งอาทิตย์นึกว่าจะอ้วนขึ้นแล้วนะเนี่ย นี่แต่ก็ยังแต่เข็มแรกฉีดไปก็ไม่หิวเท่าไหร่นะเข็มสองเนี่ย หิวมากเลยอ่ะอดไม่ไหว อร่อย กล้วยหอม เป็นคนชอบกินเค้กกล้วยหอมมากอยากทำเป็นเหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้ก็คือสรุปนะคะ ป้าจะมาเล่าอาการให้ฟังนะคะ สรุปก็คือพอกลับมาถึงบ้านใช่ไหมคะ ป้าก็จะปวดหัวตรงเนี้ยข้างเนี้ยข้างข้างซ้ายเนี่ยปวดปวดตึ๊บปวดปวดมากเลยอะ ทีนี้ก็กังวลเหมือนกันว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเส้นเลือดมันตีบตันจะทำยังไง เพราะว่าเหมือนพี่ข้างบ้านเขาอะ คือ เขาปวดหัวแบบป้านี่แหละ แล้วเสร็จทีนี้เขาไปอาบน้ำแล้วเขาใช้น้ำเย็นเนี่ยค่ะน้ำเย็นสระผมเลยอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเส้นเลือดเขาแตกไง ป้าก็กลัวดิทีนี้ ป้าเปิดน้ำร้อนแบบร้อนแบบขีดสุดเลยอะ <laughs> เพราะว่ากะว่ามัน คงไม่ถึงขนาดแบบว่าลวกตัวนะก็เปิดน้ำร้อนราดลงไปเลยอะ ก็สักพักก็ค่อยดีขึ้น ก็ค่อยหายปวดหัวละ ตกกลางคืนมาก็จะปวดต้นแขนที่ฉีดเนี่ยจะปวดมาก แต่ก็ก็พอทนได้นะคะ แต่พอตื่นมาแล้วก็ไม่เป็นอะไรละนะคะ ไข้ก็ไม่มีท้องก็ไม่เสีย อาการวิงเวียนก็ไม่ค่อยมี นะคะ เออแปลกเนาะ ป้าตรงข้ามหมดเลย เข็มแรกนะ พอกลับมาถึงบ้านในวันสองวันนะ โอ้โห กินแบบตะวี่ตะบันกินเลยอ่ะ กินแบบแบบปอบลงเลยอ่ะ พอ เข็มสอง ปรากฏว่าฉีดปุ๊บ ออกมานั่งพูดปั๊บ <laughs> เริ่มหิว กิน แต่พอสุดท้ายผ่านไปวันหนึ่งนี่ก็เริ่มไม่ไม่ไม่ค่อยกินเก่งละ เฉยๆ แล้วก็อาการอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีละ สบายตัวแล้วป้า สำหรับคลิปนี้ป้าก็จะไปก่อนแล้วนะคะ ป้าก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ รับชมแล้วก็มีหลายท่านที่กดติดตามต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนคลิปภาพวาดสามมิตินะคะ เดี๋ยวรอป้าว่างก่อนเนาะเพราะมันเยอะนะคะ รอติดตามชมนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะวันนี้บ๊ายบา ขอบคุณนะคะ